เคจะหมักซอสหมูแดดเดียวนะคะ ที่ไม่ต้องตากแห้งนะ หมูแดดเดียว นี่ ซอสฝาเขียวค่ะ สองช้อน น้ำมันหอย น้ำมันหอยสองช้อนนะคะ น้ำมันหอยสองช้อน อันนี้ใส่น้ำปลาเป็นนิดหน่อยค่ะ พอให้หอมนะคะ น้ำปลา ซอยซอส โชยุเนี่ย ซอยซอส ประมาณช้อนพูนๆนะคะ น้ำตาลปี๊บ ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนสองช้อน หมูหนึ่งกิโลนะคะ เราก็ใส่ แป้งโกเกะเนี่ย ประมาณ สี่ช้อนนะคะ เกลือ เกลือก็ประมาณ หนึ่งช้อนชา สองช้อนชา ใส่น้ำมันพืชไป ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ เพื่อให้ไม่เหนียวติดกัน โอเค ตอนนี้เราก็มาหมักรวมกัน โอเคหมักแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้มาน้อยมาบล็อกบักอีกแล้ว ใส่ตู้เย็นหมักไว้ค้างคืนนะคะ แล้วพอจะมาทอดเรามาใส่ไอ้แป้งข้าวโพด ใส่แป้งข้าวโพดคลุกเข้าไปประมาณ สี่สามสี่ช้อน ก็นำทอดกับแป้งจะได้กรอบนะคะ หมูจะได้กรอบอร่อย Sure.